เจ้าหน้าที่ทหารพยายามพูดกล่อมวีให้ใจเย็นและบอกให้ไปดื่มน้ำเย็นในอาคารซึ่งอยู่อีกฝั่งของถนน ภาษาทางการคือไปสงบสติอารมณ์ แต่วีเมื่อองค์ขึ้นแล้วก็ดูจะลงยากเหมือนกัน และมีทีท่าขัดขืนฟึดฟัดไม่อยากไป จนเจ้าหน้าที่ต้องเอ่ยว่า
ขออนุญาตนะครับ
แล้วสองทหารก็หิ้วปีกนำวีถูลู่ถูกังข้ามถนนไปอีกฝั่ง จนเข้ามาภายในอาคารซึ่งเปิดแอร์เย็นฉ่ำและช่วยให้อารมณ์เบาลงได้มาก เขาเชิญให้วีนั่งเก้าอี้หน้าโต๊ะทำงานซึ่งมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่นั่งดูท่าทางภูมิฐาน วีถอดถุงมือแล้วค่อยๆปลดหมวกกันน็อกออก เมื่อยกหมวกพ้นจากศีรษะก็เห็นทหารทั้งสองนายยืนอมยิ้มปนขำเล็กๆวีรู้สึกอาย และทำสีหน้าไม่ถูก เลยได้แต่มองเลิ่กลั่กแล้วรีบก้มหน้าลงมองพื้น
หน้าตาก็น่ารัก ทำไมถึงโหดแท้ล่ะ
ทหารนายหนึ่งพูดแซวขึ้นมาแล้วหัวเราะขำๆต่อ วียกมือไหว้ทำความเคารพผู้ใหญ่ ที่นั่งอยู่หลังโต๊ะ แล้วท่านก็ถามขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้น วีมองท่านอย่างนอบน้อม หนูแค่อยากได้กุญแจรถคืนค่ะ วีบอกเสียงจ่อยๆหน้าเจือนๆและทันใดนั้นก้องก็เปิดประตูเข้ามา วีเหลือบมองเขาแล้วหันกลับมาทำหน้างอก้มมองพื้นต่อ เขายกมือไหว้กล่าวสวัสดีกับผู้ใหญ่ท่านนั้นด้วยเสียงคุ้นเคยกัน
ไม่มีอะไรครับอา นี่แฟนผมเอง
ก้องบอกผู้ใหญ่ท่านนั้นด้วยน้ำเสียงสนิทสนม ทุกคนจึงเลิกคิ้วมองกันไปมาเหมือนแปลกใจ วีเองได้ยินเช่นนั้นก็สตันไปด้วย แต่ก็รีบก้มหน้าลงแล้วกัดริมฝีปากกลบเกลื่อนความรู้สึกไว้ และแอบเหลือบมองคนโน้นคนนี้ที เมื่อเห็นว่าทุกคนกำลังมองเธออยู่จึงรีบหลบตาก้มมองพื้นเหมือนเดิมและคิดในใจ จริงสิเขาเป็นคนในพื้นที่คงรู้จักกัน
<laughs>
ผู้ใหญ่ท่านนั้นหัวเราะในลำคอ ก้องเดินมายืนจนเกือบชิดพนักเก้าอี้ของวีก่อนจะกล่าวอีกครั้ง
ขอโทษทีครับอา ที่ทำให้วุ่นวาย พอดีมีเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อยนะครับ
พูดจบก้องก็ก้มลงมากระซิบข้างๆแก้มวี
ไปคุยกันก่อนนะวี หรือจะคุยกันตรงนี้เลยก็ได้
เสียงกระซิบนั่นทำให้วีต้องหันไปมองเขาแวบหนึ่ง แล้วหันกลับไปพูดกับผู้ใหญ่ท่านนั้นเป็นการขอความช่วยเหลือไกลๆหนูแค่อยากได้กุญแจรถแล้วจะเดินทางต่อค่ะ วีกล่าวกับท่านอย่างสุภาพ ท่านยกแขนขึ้นวางบนโต๊ะแล้วส่งยิ้มแบบผู้ใหญ่เอ็นดูเด็กมาให้เธอ
เอางี้นะ เดี๋ยวฝากรถไว้ที่นี่ ไปเคลียร์กันก่อนแล้วค่อยกลับมาเอารถนะ
ท่านพูดเหมือนเป็นผู้พิพากษาเพื่อช่วยตัดสินให้วีต้องทำตามนั้น วีมองหน้าท่านเหมือนผิดหวังแต่ก้องก็เร่งเร้า
ไปเหอะวี
ก้องแตะแขนวีเบาๆเพื่อเร่งให้เธอลุกขึ้นให้ไปกับเขา วีหันมองท่านอีกครั้งแล้วหันไปมองคุณทหารทั้งสองนาย แล้วเห็นสายตาเหล่านั้นเหมือนย้ำว่าให้ไปกับเขา วีเลยต้องขยับตัวแบบจำใจ ก่อนจะยกมือไหว้ลาท่านและคุณทหารทั้งสองนาย
ขอบคุณครับอา ขอบคุณครับพี่
ก้องหันไปกล่าวพร้อมกับยกมือไหว้เพื่อขอบคุณและลาเจ้าหน้าที่ วีรีบสวมหมวกก่อนจะออกจากประตูพอรู้ว่าอีกเดี๋ยวคงต้องเจอสายตาทุกคู่มองไปยังเธอแน่นอน เมื่อประตูเปิดออกก็เป็นจริงตามนั้น ทุกคนมองเธอเป็นตาเดียวกันหมดเพราะสงสัยและอยากรู้ที่มาที่ไปของเหตุการณ์เมื่อครู่นี้ ชายคนที่มาด้วยกับเขาขับรถมาจอดรอรับอยู่ตรงถนนก่อนแล้ว ก้องรีบเปิดประตูแคปหลังแล้วให้วีขึ้นไป วีก็รีบขึ้นไปนั่งอย่างเสียไม่ได้
ขยับไปอีกสิ พี่นั่งด้วย
เขาพูดพร้อมกับทำท่าเหวี่ยงตัวเองขึ้นตามไป วีเลยต้องขยับเข้าไปและถอดหมวกมาวางกั้นกลาง แล้วนั่งหน้าง้ำหน้าคว่ำหันมองออกไปนอกกระจกด้านขวา ก้องเห็นกิริยาท่าทางไม่พอใจนั้นก็หัวเราะออกมาเบาๆเอียงหน้ามองวีตลอดเวลาทำเหมือนเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องขำซะอย่างนั้น วีเหลือบมองด้วยหางตาแล้วยิ่งเคือง ขำตรงไหนวะ เซ็งมากกว่าชิ
ไปที่รีสอร์ทริมแม่น้ำเลยนะ เดี๋ยวส่งผมเสร็จก็แวะไปรับจักรให้มาขับมอเตอร์ไซค์ให้ไปเก็บที่บ้านด้วย กุญแจอยู่ในเก๊ะ
เขาบอกชายคนนั้นซึ่งกำลังทำหน้าที่เป็นคนขับรถ
ครับ คุณก้อง
ชายคนนั้นรับคำอย่างนอบน้อม วีหันมามองก้องเป็นเชิงถามว่าไปทำไมที่นั่น
เออ อยากไปพักผ่อนจังนะ ออกแรงกับคู่ต่อสู้ไม่ใช่น้อย เลยว่าจะไปหาที่นั่งชมวิวสวยๆ ถ้าจะดีสักกว่า
เขาทำเป็นแกล้งรำพันขึ้นลอยๆ แต่ก็ถือว่าเป็นการตอบคำถามนั่นแหละ วีเลยค้อนเสียวงใหญ่ก่อนหันกลับไปมองนอกหน้าต่างต่อพอไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็ไม่อยากพูดด้วยเพราะยังเจ็บใจ จนเมื่อรถมาจอดยังลานจอดรถของรีสอร์ทแห่งหนึ่ง ซึ่งก็ไม่ห่างจากบ้านเขามากนัก ก้องลงไปเช็คอินโดยที่วียังนั่งอยู่ในรถ และรู้สึกกระวนกระวายใจ ว่าถ้าจะกลับแล้วจะกลับอย่างไร ของทุกอย่างอยู่ในกระเป๋าพาดไว้กับมอเตอร์ไซค์ทั้งหมด จนเมื่อก้องเดินกลับมา
ลงมาสิวี
ก้องพูดเชิงสั่งไกลๆวียังไม่ยอมขยับ แต่ก้มดูสถานที่นั้นไปรอบๆผ่านกระจกรถ ก้องเลยดึงมือให้ลง และเดินตามเขาไป โดยที่วีทิ้งหมวกและถุงมือไว้ในรถ ก้องเดินนำจนผ่านห้องโถงใหญ่ไปออกประตูด้านหลังแล้วไปยืนที่ระเบียงใหญ่ แล้วภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าทำให้วีถึงกับตาโตเลยทีเดียว ว้าว สวยมาก ริมระเบียงแม่น้ำที่ยืนกันอยู่นี้ เมื่อมองออกไปยังฝั่งตรงข้ามก็เห็นภูเขาน้อยใหญ่สลับซับซ้อนกันไปและข้างระเบียงมีบันไดลงไปยังบ้านพักซึ่งเป็นแพหลังเล็กๆลอยอยู่บนแม่น้ำและยาวคลืดติดกันเป็นสิบหลังบรรยากาศสวยงามมาก วียังยืนมองทิวทัศน์อย่างเพลิดเพลินใจจนเผลอยิ้มออกมา เมื่อก้องเห็นว่าวีชอบเลยชวนลงไปดูแพพักหลังเล็กๆเหล่านั้น ก้องพาเดินผ่านไปหลังแล้วหลังเล่าจนมาถึงหลังสุดท้าย หรือจะถือว่าเป็นหลังแรกหากมองจากอีกด้าน วีเดินวนรอบๆระเบียงแพพักนั้น ซึ่งมีกระถางดอกไม้เล็กๆน่ารักน่ารักเต็มไปหมดมีเก้าอี้ผ้าไว้นอนพักผ่อน มีร่มผ้ากลางแดดดูเข้าชุดและเหมาะกับบรรยากาศยิ่งนัก ก้องเดินมายืนหลังวี